ตอน ตามล่าคนโง่ เสียงระฆังส่งท้ายปีงั้นเหรอ <laughs> อีกไม่นาน ก็จะเกิดไอ้นั่นแล้วสิ
ตรงนี้นั่งได้ไหม
ตามใจสิ ขอบใจนะ ทำไมมันเกิดไอ้นั่นขึ้นฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแฮะ รู้แต่ว่าตอนนี้ มันเกิดขึ้นแล้ว มันจะต้องเกิดขึ้น จากนั้น
นี่ขอถามอะไรหน่อยสิ ได้เปล่า
ทำไมอยากรู้ประวัติฉันเหรอหรือว่าแรงจูงใจที่กลายมาเป็นคนจรจัด หรือว่าสภาพจิตใจล่ะ นายเป็นนักเขียนใช่ไหมล่ะ จะมาทำข่าวหัวข้อปีใหม่ของคนชั้นต่ำหรือไง <laughs> นี่ชุดที่นายใส่นะทำไมฉันจะดูไม่ออก มันไม่ใช่คนจรจัดเลยนะ มันจัดฉากชัดๆเลย
เอ้ยเปล่านะ ผมเป็นขอทานตัวจริงเลยแหละแหม
ตกใจทำไม เอานะเอาเถอะฉันให้สัมภาษณ์ก็ได้อะ ไม่ค่อยมีเวลาหรอกนะแต่ว่า เพราะว่าเดี๋ยวก็จะไปแล้ว
จะไปไหนอ่ะ ไปไหว้พระครั้งแรกของปีใหม่งั้นเหรอ
เปล่า ไปหาไอ้โง่หน่อย <laughs> ไปเกลี้ยกล่อมน่ะ ฉันต้องไปโน้มน้าวไอ้คนโง่คนหนึ่งถ้าสำเร็จแล้วก็ฉันจะบอกลาสภาพชีวิตแบบนี้สักที เนี่ยนะเห็นฉันอย่างนี้นะจริงๆแล้วฉันเกิดมาเป็นทายาทของประธานบริษัทชั้นแนวหน้าเลยล่ะจะบอกให้ ถ้าบอกชื่อแล้วก็แกก็ต้องร้องอ๋อเลยแหละ
จริงอ่ะ โอ้โห แล้วทำไมคุณถึงได้ตกต่ำขนาดนี้ครับ
มันเป็นเพราะพูดง่ายๆเลยนะ มันเป็นเพราะความคะนองในวัยหนุ่มของฉันนั่นแหละถ้าตอนนั้นฉันฟังหมอนั่นสักหน่อยมันก็คงไม่เป็นแบบนี้ล่ะ
หมอนั่นเป็นใครล่ะครับ
ก็ตัวฉันไง
อะไร
เพราะฉะนั้นคราวนี้ฉันจะต้องโน้มน้าวไอ้โง่นั่นให้ได้ ฉันจะเกลี้ยกล่อมมัน
อะไร
<laughs> เอ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย อะไรเนี่ย หายไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย
ไอ้นั่นไงจริงๆด้วยไม่ผิดแน่นี่คือโลกเมื่อ27 ปีก่อน ถ้างั้นเดี๋ยวเจ้าโง่นั่นก็คงจะออกมาแล้วล่ะ เฮ้ยนี่แก แกเป็นใครอ่ะตามฉันมาทำไมฮะ <laughs> คำพูดนั้น ไม่ผิดไปจากตอนนั้นเลย เหมือนเปียบ ยังเหมือนตอนนั้นทุกอย่างฉันจำได้หมด เนี่ยยังหนุ่มอยู่เลยนะเนี่ย เพิ่งจะ26เองสินะเราอะปีเนี้ย นี่ผมไม่รู้นะว่าคุณเป็นใครอะ แต่ผมกำลังรีบ ฉันรู้ได้ว่าจะไปอพาร์ตเมนต์ของโยริโกะละสิ เฮ้ย รู้ได้ไงเนี่ย ฉันก็ไม่ได้จะว่าอะไรนายหรอกนะแต่ว่าอยากจะแนะนำให้นายกลับบ้านไปซะเถอะนะ เพื่อตัวของนายเอง เอ้ยยุ่งไม่เข้าเรื่องนะมันเรื่องอะไรของคุณน่ะ มีสิทธิ์อะไรมาพูดแบบนี้กับผมอ่ะ มีสิแหมทำไมจะไม่ได้ ก็เพราะว่าฉันคือแกไงล่ะ แกก็คือตัวฉันเมื่อ27 ปีก่อน นี่ดูสิสภาพของแกในอีก27 ปีต่อมาเนี่ย มันก็คือแบบฉันนี่แหละ ดูได้ไหมล่ะ <laughs> ดูสิดูฉันสิ เหมือนกันเลยตอนนั้นน่ะฉันก็ทำแบบนี้แหละฉันไม่ได้สนใจหมอนี่เลยแต่อีกไม่นานน่ะแกจะต้องเชื่อไม่สิลึกๆในใจของแกเริ่มเชื่อแล้วใช่ไหมล่ะ สายเลือดเดียวกันมันทำให้เป็นอย่างนั้นฉันรู้ดีถ้าเป็นเรื่องของแกแล้วก็ฉันรู้ทุกอย่าง รู้แม้กระทั่งว่าแกมีไฝที่หลังเท้า ใช่ไหม ครึ่งปีมาแล้วนะที่มีเรื่องกับพ่อกับแม่ใช่ไหม แน่นอนสาเหตุจากโยริโกะไงล่ะ ผู้หญิงบ้าซึ่งไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้า แกเป็นถึงทายาทมหาเศรษฐีมันไม่คู่ควรกันหรอกเรื่องแบบนี้ได้ยินมาเยอะแล้ว แกยังอ่อนต่อโลกนะ ใครพูดอะไรจะทักท้วงยังไงแกก็ไม่ฟัง แล้วเมื่อเช้าเนี่ยแกก็เลยตัดสินใจเด็ดขาด กระโดดออกมาจากบ้านอันแสนอบอุ่นแล้วก็มีทุกอย่าง แล้วก็กระโจนเข้าไปในดินแดนเถื่อนที่เต็มไปด้วยลมพายุอันหนาวเหน็บ ฉันหมายถึงความยากจนน่ะ บอกก่อนนะว่ามันโหดร้าย มันโหดร้ายรุนแรงกว่าที่แกคิดเลยแหละ มันมืดมน หนาวเหน็บแห้งแล้งแล้วก็อดอยาก เหนือสิ่งอื่นใด มันไม่มีที่สิ้นสุด จริงสิ มันยังมีซากปรักหักพังของการแพ้สงครามหลงเหลืออยู่สมัยนั้น ฉันจำได้ละ นี่แถวนี้แหละ ฉันนึกออกแล้ว ตรงเนี้ย แกจะมีประสบการณ์สะดุดหกล้มครั้งแรก เฮ้ยหยุดพล่ามสักทีได้ไหมพูดอะไรตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเนี่ยเฮ้ย เห็นไหม <laughs> แกก็คือภาพในอดีตของตัวฉันเมื่อ27 ปีก่อน จากนี้ไปพฤติกรรมอันโง่เขลาของฉันก็จะทยอยออกมาอีกเพียบเลยล่ะ จุดสิ้นสุดของมันก็คือตัวฉันที่เป็นอยู่นี่เนี่ย เห็นไหม เห็นสภาพไหม สงสัยละสิว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้ และฉันย้อนเวลากลับมา27 ปีฉันมาทำไม ฉันเองก็ไม่รู้อาจเป็นความมุ่งมั่นของลูกผู้ชายก็เป็นได้ฉันก็ได้แต่เสียดายว่าตอนนั้นฉันเลือกเดินบนเส้นทางอื่นน่ะมันก็อาจจะไม่เป็นแบบนี้ ความรู้สึกนั้นมันอัดแน่นอยู่ในหัวอกมาตลอดอ่ะพอทีเถอะ ขี้เกียจฟังละพอพอพอ ไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้นอ่ะฉันไม่เคยคิดจะเชื่อเรื่องเหลวไหลพันนั้นหรอกนะหรือว่าต่อให้เชื่อ คนอย่างฉันน่ะเมื่อตัดสินใจเลือกทางใดทางหนึ่งไปแล้วไม่มีวันที่จะคิดเปลี่ยนใจ ไม่มีทาง ไอ้ชีวิตสุขสบายที่แกบอกอะหรือชีวิตที่มั่นคงเมื่อเดินไปตามทางที่พ่อแม่บอกนะ มันงี่เง่าสิ้นดี โยริโกะเธอไม่มีใครนอกจากฉัน ชีวิตเธอกำลังลำบากแต่เธอเป็นคนดีฉันเลยอยากจะเลี้ยงดูเธอให้มีความสุข ไม่งั้นก็เสียทีที่เกิดมาบนโลกใบนี้ เสียทีที่เป็นลูกผู้ชาย ฉันจะบอกว่าคนเรามันเปลี่ยนกันได้นะ ทั้งตัวแกทั้งโยริโกะ ความรักอ่ะมันมีวันจืดจางนะความร้อนแรงอ่ะสักพักมันก็จะเย็นช้าและเมื่อสภาพชีวิตอัตคัดขัดสนน่ะ มันจะบีบคั้นแก เช้าวันที่เราตื่นขึ้นมาพบกับความเจ็บปวดมันก็จะมาถึง หนทางข้างหน้าฉันจะบอกว่ามันคือนรกดีๆนี่เองนะเว้ย ฮะคิดไว้ไม่ผิดเลย ตัวฉันก็เป็นอย่างนี้แหละ ไม่มีทางฟังหรอก แต่ฉันไม่ยอมแพ้หรอก ฉันจะไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเด็ดขาด ถึงแก่แล้วก็ยังวิ่งได้เว้ยฮะเว้ยต้องรีบไป
逃す。本当に私に会いに来たの？
นี่อย่าเพิ่งพูดอะไรเธอเข้าไปก่อน
え？
ฉันมีเรื่องจะคุยด้วยเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
本当に老けたのか？そして、この最低点は本当に私のせいなのでしょうか？
จริงๆมันก็ไม่ใช่ความผิดของเธอคนเดียวหรอก ฉันไม่โทษเธอหรอก
その件は？
ตัวฉันตอนนี้ยังผ่านโลกมาน้อย เมื่ออยู่กับผู้หญิงอย่างเธอ คือขอโทษที่ต้องพูดแบบนี้นะ แต่ว่าชีวิตคู่อ่ะมันไม่ได้สวยงามแบบนั้นหรอกนะ มันจะไปได้ตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า
知っている。あなたの未来を台無しにしたくないのですが。撤退するのは、私です。
โอ้ยเอาอีกแล้วไอ้แก่บ้า มาจนได้เฮ้ยแกกล้ามากนะที่มารังควานฉันถึงที่นี่เอ้ยอย่าเพิ่งวู่วามนี่ทำไปก็เพื่อตัวแกนะ เพื่ออนาคตของเรา เห็นฉันไหมถ้าแกไม่อยากอยู่อย่างไร้ค่าแบบฉันนะ ไร้ค่างั้นเหรองั้นก็ไปตายซะสิฉันไม่มีวันจะกลายเป็นคนไร้ค่าแบบนี้เด็ดขาดนี่แกเอาแต่โทษแต่อดีตแล้วทำไมแกไม่แก้ไขล่ะแกไม่แก้ไขตัวเองล่ะฮะนี่คงงอมืองอเท้าวันๆไม่ทำอะไรเลยล่ะสิอภัยให้ไม่ได้แกโทษแต่อดีตตายซะ
คุณเป็นไรไหมอ่ะคุณหายไปไหนมาครับ อยู่ๆก็โผล่มาไง
โอ้โอ้โอ้ฉันเพิ่งไปพบเจ้านั่นมาโอ้เจ็บ
ฮะแล้วไงอ่ะแล้วเป็นไง
โอ้คงไม่ไหวอ่ะฉันพูดอะไรไม่ออกเลยอ่ะ <laughs> สรุปแล้วคงไม่มีใครห้ามหรือเปลี่ยนแปลงอะไรได้หรอก การเดินบนเส้นทางผิดเป็นสิทธิพิเศษของคนหนุ่มสินะที่จะผิดพลาดถึงขนาดนั้นหมอนั่นก็เป็นคนที่มีไฟทีเดียว ฉันเห็นแล้วล่ะ ยังไงเขาก็คือตัวฉันในอดีต เอ๊ะจะออกไปไหนอีกล่ะครับเนี่ย มันดึกแล้วนะ ก็ ไม่มีเป้าหมายหรอก แต่อยากลองทำอะไรดูบ้าง เห็นฉันแก่ๆอย่างเงี้ยฉันก็ยังมีไฟเหลืออยู่นะ ฉันก็น่าจะยังมีอนาคตอยู่ ฉันจะลองสู้ดู ลองอีกสักตั้ง